สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีตอนค่ำๆคือเก่านะคะคุณผู้ชม ตอนนี้นะคะแม่หมูก็ได้อยู่ที่บ้านของเจลอตเตอรี่นะคะ จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามรับชมแนวทางจากนครพนมนะคะ เจลอตเตอรี่เพิ่นว่าได้มาแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะเพิ่นก็ได้โทรมาด่วนๆเลยนะคะ เจเพิ่นก็เพิ่งเข้าบ้านมา มาฟังนำกันนะคะสองตัวสุดท้ายจะเป็นตัวไหนนะคะ งวดวันที่ 16 มีนาคม 2567 ค่ะ งวดที่ผ่านมานะคะ 9779 นะคะ เข้าเต็มๆนะคะ งวดนี้จะเป็นจังใด มารับชมรับฟังนำกันค่ะ
จริง
เอาหนึ่งตะโดนเหรอเนี่ยบ้าวเถาก็ออกมาเนาะ
นะคะคุณผู้ชมมาฟังนำกันค่ะ
นึ่งปลาค่ะนึ่งปลา
พอดีมาตะวัน ตอนแรกเลยพี่น้องถามว่าเจเพิ่นยังท่านได้มาเอาสั่นเอาสวัสดีครับผม
นึ่งปลา สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสด
ค่ะสวั
ะ
ี
สดีค่ะ
ยามเย็นยามค่ำเหมือนเดิม
เฮ็ดให้กิน
นะครับผม
เนี่ยตำแจ่ว
วันนี้เสนอเมนูร้านบ้านเจลอตเตอรี่อันนี้เจียวปลาแดกปะเจ
จ้า
เอานะครับคุณนะ
กินเป็นบ่เนาะ
<laughs>
เพราะว่าเจ๊ มาเค้กกันสิ
หนึ่งปลายังเจ๊
หนึ่งปลา ปลานิลค่ะ
โอ้หนึ่งปลานิล
ครับ
ปลานิลตัวใหญ่ตัวละเป็นโลปลาบ้านๆเราแหมค่ะบ่แม่นปลาเลี้ยงนี่ปลาบ้าน
อืม
ป่าน้องบ้าน
ๆน้องเพิ่นอยู่โดนนะคะ
ครับผมอืม
เมืองแน่พุ่นน่ะ อ่อนซ่อนบ่เจงอ่อนซ่อนปลาโลละ70
อืม
บาทเองนะ
ครับป่าบ้านเฮา
อืม
เพราะว่าเจ๊ไปขายลอตเตอรี่เจ๊เห็นนะ
เลยเจ็ด ครับ ครับผม
ตัวเดียวปะเนี่ย
ค่ะ
เออ
ปลาตัวใหญ่เนาะ
ตัวละโล
อืม
ค่ะ
โลนิดๆ
เอาจะมาเห็นเจเพิ่งมาเอาแป๊บเดียวเฮ็ดแล้วแล้วท่านผู้ชมมาดูแล้ว
เจ๊ก็มาแบะ บ่แป๊บแล้วเนาะ มาโดนแล้วจนว่าเบ้าเฒ่าไปใส่มาแล้วมาแล้วก็เลยวางสิมา
เออ อืม มาแล้วบ่ อืม
อืม
แล้ว
จากนครพนมมาแล้ว
มาช่วงก่อนเจ๊จะเข้าบ้านนั่นล่ะเบ้าเฒ่าแต่ว่าก็บ่ได้บอกเบ้าเฒ่าล่วงหน้าแต่ว่าเขามาบ่เห็น
FC ถามเขามาหลายที่เจ
วางได้
นี่ครับงวดที่ผ่านมานี่ครับผมนะครับผม
แมน
นะครับสองงวดแล้วนะครับเนาะ
ค่ะเปิดได้บ่
เข้ามาสองงวดแล้วเปิดไว้เลยครับเจอันนี้อ่ะ
เปิดแล้วเนาะ อุ้ย
อันนี้นะครับ
จักสิแซ่บบ่แซ่บแล้วเบิ่งเนี่ย
โอ้ย อันนี้เจ้านี่ผู้ใดตำมาให้
อัน
เจเพิ่นบอก
เจวิภารัตน์
โอ้
เพราะว่าเขารู้ว่าเฮามักก็เลยมาแบ่งเอามาฝากเบาเฒ่า
<laughs> เอานี่ครับท่านผู้ชม
พี่สะใภ้เพื่อนนั่นล่ะ
เออ งวด95 95ตรงๆเนาะเจเนาะ
แม่น
งวดที่ผ่านมานี่เพิ่นย้ำให้ครับท่านผู้ชม
แม่น
9เพิ่นว่าเน้นหลักเก่าเลย97เพิ่นมา79 ตัวร่องคือหลักศูนย์
เพิ่นว่า อย่าถิ่มอย่าปาเก้า
โอ้ศูนย์เพิ่นบ่ได้จับ03ให้เนาะ อืม
ล่ะ
อ่า
มีเรื่องสิเว้าสู่ฟังอยู่
เอาวางมาดูเจ
เพิ่นคำนวณแล้ว
อืม
ปีนี้ทั้งปี
ครับ
เพิ่นการันตีเลยว่า
ครับ
อย่าให้ขาด9 7 0กับ5
ครับ
4โตนี่มันสิหมุนเวียนวัฏจักรเป็นปีเป็นเต็มปีเลยเพิ่น
ทั้งปีเลย
ทั้งปีเลย4โตนี่ค่ะเบ้าเฒ่า
ค่ะ
จังวาอยู่เจ
บ่เคยเว้าจักเที่ยเพิ่นบ่เคยเว้าเด้
ค่ะ
อ่า
เพิ่นบ่โอ๊ยขนลุกขนคิงลุก
อ่า
<laughs> เพิ่นบ่เคยเว้าเด้
อืม
ตาคบกันมานี่จะ2 ปีกว่าแล้วเนาะ
เจเพิ่นไปถามเพิ่นบอกคือว่าคือมีแต่เลขตัวนี้เพิ่นเลยบอกบ่หรือจังได
แม่นเจ๊ลอตเตอรี่โอ้ย
เออ
FC เพิ่นว่าเป็นหยังคือมีแต่ซ่องบ่าวเฒ่าแม่หมูเจ๊ลอตเตอรี่จะเป็นหยังจังมีแต่90จังซี่แหม9กับ0จังซี่แหม
อืม
ค่ะ
บ่5กับ6กับ7จังซี่แหม แต่ว่าเพิ่นเลยบอกเลยว่า ปีนี้ทั้งปีนี่สี่ตัวที่แกตั้งให้นี่
เพราะว่าจังซี่นะครับท่านผู้ชม
เออ
FC เพิ่นถามมาเอ้าจากนครพนมคือมีตัวเลขมีแต่เก้ามีแต่เจ็ดมีแต่ศูนย์มีแต่ห้า
สุด ค่ะ
นะครับสงสัยเจเพิ่นบองคอมเมนต์แล้วเพิ่นเลยไปถามทั้งพุ่น
แม่น
เพิ่นว่าของเพิ่นนี่ทั้งปีปีนี้
ทั้งปีเลยเพิ่นว่า
เลขสี่ตัวนี้ต้องติด
อย่าถิ่มติดอย่าถิ่มอย่าปาคล้ายๆว่าเก้าคือเจบอกว่างวดนึงว่าเก้าอย่าถิ่มอย่าปานั่นล่ะบ่าวเฒ่าแต่ว่าเพิ่นก็ให้มาสี่ตัว
อืม อืม ครับ
เพิ่นให้มาสี่โอ้ยฮ้อนเพิ่นให้มาสี่ตัวเพิ่นก็เว้าว่า
อืม อืม
ภายในสี่ตัวนี้นี่อย่าถิ่มอย่าปาเลยเพิ่นว่า
อืม จะมีมาแทบสุงวด
อืม
มันจะติดมาแทบทุกงวด
ค่ะ
จะติดนี่ครับพี่น้องนะครับเพราะว่า
ค่ะ
FC กะเอ้า
เห็นเพิ่นคอมเมนต์เนาะ
จากนครพนมเลขนี่จะบ่หนี4ตัวนี้นะครับ
แม่นค่ะ
มีเก้ามีเจ็ดมีศูนย์มีห้า
แม่น
นะครับแต่ว่างวดนี้เพิ่นก็ให้เก้ามาแล้ว
ให้เก้ามาแล้วก็คือเก้าหั่นล่ะ
อ่า เพิ่นให้เก้ามาแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อเดี๋ยวบ่าวเฒ่า
ค่ะค่ะให้เก้ามาแล้ว
ให้เบิ่งโอ้เพิ่นน่ะเบิ่งไปนำพี่น้องเมนู
<laughs> ฮ้อนๆได้กินร้อนๆยังแซ่บ
นี่ครับเพิ่นให้มานะครับ
จ้า
90 93 95งวดนี้เก้ามี4คู่ได้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ แม่นตัวรอง
96 แต่ว่าเพิ่นให้วงไว้เลย90ตัวเน้น
ตัวเน้นๆคือ90อย่าถิ่มอย่าปาอย่าถิ่มอย่าปาแต่ว่าถ้าสมมุติว่าบ่มักก็เอาตัวใหม่ใส่ก็ได้
ค่ะ
เอาแต่ว่ามื้อนั้นที่เจให้ตองวดเห็นเพิ่นว่า90นี่ให้หาไว้เลย
แม่น90นี่ดังให้หาไว้โลดว่าซั่นเพิ่นก็แม่นอีหลีเดะ
เพราะว่า มื้อนั้นบ่าวเฒ่าก็ได้จองไว้เลย
อืม
แม่น
นะครับผม
แม่นค่ะ
90เอาเพิ่นให้มาอีกตัวไหนเจ
บ่าวเฒ่าคันเว้าก็สิเพิ่นก็ FC ก็สิหัวเราะเจ้อีก มี7กับ0
7กับ0
เออ
อืม
มี7กับ0เจ๊ก็ว่าโอ๊ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วซั่นดอก
อืม
ขนาดเว้าบ่ทันเลยหยุดว่าซั่นดอก อันบ่าวเฒ่า เจ๊ก็ว่าโอ๊ยบางครั้งเฮามันมาจังซี่ก็จังสิเจ๊เว้าจังไดก็บางครั้งก็สิว่าเออ FC เพิ่นว่าเอ้าช่องบ่าวเฒ่าเป็นหยังจังมี0กับ9กับ7กับ5อิหยังประมาณนี้ แต่เพิ่นบอกเลยว่า ปีนี้ทั้งปีนี่ เพิ่นการันตีเลยว่า9 7 0กับ5นี่มาเลย
มาทั้งปี
อืม
ค่ะ
นะครับกับมาอีหลีที่พี่น้องสังเกตกระติดนะครับเนาะ
ก็มาอีหลีดิ เออ
งวดที่แล้วนี่0กับมา
แม่น
03
แม่น
9ก็มา79 7ก็มาเพราะว่าเลข
แม่นค่ะ
เพิ่นบอกเจว่าคือ
แม่น
ทั้งปีสี่ตัวนี้
เพิ่นว่ามันวนเวียนอยู่แต่กับสี่ตัวนี่แหม
อืม
อีหลีดิ
เอาเพิ่นให้เจ็ดได้มาเลยเจ
เออ นะเพิ่นก็ให้มาติด7กับ 0บ่าวเฒ่า
ครับ ติด7กับ0 นะครับ
แม่นงวดนี่เด้
เห็นไหมครับ
มี 9มี7มี0ตัวบ่ลืมดอกติแม่น
มี 9มี7มี0 7ยังเจ
จับคู่ให้คือเก่าหั่นล่ะบ่าวเฒ่า71
ครับ ครับ
71 73 75จ้า
71 73
จ้า
75
ค่ะ
ครับผม
ติด0นี่เพิ่นก็05 06 07จ้า
ครับ 05 06 ศูนย์ 07ได้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ ค่ะ
05 06 07จะว่ามัน 77ซะบ่
แม่น <laughs> แต่ว่าล่ะ
อ่า
เจ๊สิเว้าสู่ฟัง
ครับ
เจ๊ก็เว้าความว่าเออเพิ่นคอมเมนต์มาว่าโน่นนี่นั่นว่า
ครับ
ช่องของเจ๊ลอตเตอรี่นี่กับบ่าวเฒ่านี่ช่องแม่หมูนี่ มีแต่ตัวนี้เนาะ
ค่ะ
เจเน้นตัวเดิม
ตัวเดิมอย่าถิ่มอย่าปา
ครับ อืม
เพิ่นว่า
เน้นเก้า
แม่น
ครับ
เน้นเก้า
ครับตัวร่องเนี่ยเพิ่นให้ร่องตัวไหน
ตัวร่องรองศูนย์
ศูนย์อีกคือเก่า
คือค่ะ
เออศูนย์อีกคือเก่าเด้อพี่น้อง
เจ๊ก็เด้เจ๊ก็อยากให้ถือให้ถือเด้เห็นบ่ศูนย์ศูนย์กับมา03แต่มันบ่ศูนย์ที่เฮาจับ
อืม อืม แต่ว่าเพิ่นก็ว่า
เอาว่าบ่ถือก็ว่าบ่ถือเนาะแต่ว่าเพิ่น
อืม
ค่ะเจ๊
เน้นมันเป็นตัวรอง
อืม ครับ
งวดนี้ก็คือเก่าล่ะบ่าวเฒ่า
อืม อืม
เน้นที่เก้าคือเก่า
อืม
ตัวรองก็ศูนย์คือเก่า
ครับ
คันบ่มักอันเก้าที่เจ้เพิ่นจับนครพนมเพิ่นจับมาให้ก็เอาเก้าไม้ใส่ก็ได้
อืม
หรือว่าศูนย์นี่คันบ่มักที่เพิ่นจับมาให้สามตัวคู่นี่ก็เอาตัวใหม่ก็ได้ค่ะ
อืม อืม อืม
ค่ะ
เอาเนาะครับท่านผู้ชมเพิ่นเน้นมาให้แคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อ
แม่น ค่ะ
นะครับอ่าเพิ่นก็บอกแล้วนะครับสูตรเพิ่นปีนี้ทั้งปี
แม่น
จะมีติดอยู่สี่ตัวจะวนเวียนอยู่นะครับ
แม่น
มีเก้ามีห้ามีเจ็ดมีศูนย์
จ้าแม่นค่ะบ่าวเฒ่า
นะครับงวดนี้เพิ่นก็จับไปแค่สามตัว970นะครับว่าแต่ว่าเจ็ดนี่ก็ไม่แห้งคือกันได้งวดเนี่ยแต่เพิ่นให้เด่นร่องศูนย์มาเจ
จ้าร่องศูนย์เด้บ่าวเฒ่า
เอา ร่องศูนย์นะพี่น้องเด้อเก้ากับศูนย์ให้เก่า
อย่าถิ่มอย่าปาเก้าเท่านั้นล่ะ
นะครับบอแน่เด้จะมาเจ็ดของเพิ่น
ค่ะ
บนล่างเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ค่ะ
นะครับผมนี่ครับหลักเก้านี่เพิ่นเน้นคักเลยว่า90นะครับมี90
ค่ะ
93 95งวดนี้เก้าเพิ่นให้4คู่
ค่ะ
96นะครับหลักเจ็ดกะ71
ค่ะ
73 75หลัก0 05 06 07หรือผู้ใดมัก3ตัวกะ970เนี่ยพี่น้อง907นะครับท่านผู้ชมเอาแคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อนะครับใกล้มือเขามาแล้วเด้ FC ก็ถามหลาย
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับเอาท่านผู้ชม
เบิ่งไปจั่งซั้นล่ะเขาก็จังว่าเขาเนาะแต่ว่าเราก็ประมวลผลออกมาแล้วว่าแต่ละงวดมันเป็นจั่งซี้
อ่าแต่ว่า
ค่ะ
บ่เข้าเจ้
แต่ว่าเขาสองงวดติดแล้วนะเจเนาะ
<clears throat>
สองงวดติดแล้วค่ะ
สองงวดติดแล้วท่านผู้ชม
สองงวดติดแล้ว
งวดนี้ก็บ่แน่เด้พี่น้องงวดที่สามแต่ว่าหลักเจ็ดก็งามเด้
งวดที่สาม หลักเจ็ดก็งามอยู่
71 73 75เนี่ย
ตัว 75เจ้บ่มีขายแล้วเดะ
อืม อืมแม่นบ่
ลอตเตอรี่เจ้บ่มีขาย
อืม
0 0 0ซุมนี้อยากเบิดแล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
อยากเบิดแล้ว
05 06 07นี่ก็บ่มีแล้ว
บ่มีขายเลยค่ะ
อืม
มื้อนี้หั้งไปตลาดเขาเจ้าหั้งถามคักกับ
อืม
0990จนว่าเจ้ล็อกไว้ให้แต่บ่าวเฒ่าหั้นบ่ว่าซั้นโอ๊ยมันบ่แม่นเพิ่นคือบอกแล้วว่าหลังงวดก็โทรหาหรือว่า
ครับ
LINE หาเจ้ก็ได้ว่าสั่งตัวนี้บ่าวเฒ่าเพิ่นจองไว้แต่ทีแรกเพิ่นเหมาเอาเบิดก็เลยว่าจั่งซี้
อืม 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 อืม
ค่ะ <chuckles>
เอานะครับท่านผู้ชม
แล้วเจ๊มักนำเพิ่นบ่เจ๊ เจ๊มักตัวใด
มักแล้วเนาะ ก็มักแล้วเนาะก็นั่นล่ะศูนย์นั่นน่ะ
เจมักศูนย์
ศูนย์ ศูนย์หยัง 05บ่
05 06 07นี่ล่ะชอบ
โอ
เจมัก
มักเบิด้ เออเป็นคนมักอยู่แล้วอะตัวนี้
ค่ะ
โอ้ทางงวดนี้ทารักเก่ามาแสดงว่าเจ้าทั้งผุนกัน
สนั่นคือกัน
สนั่นเล่นบ่เจ
แม่น
ถ้าติดเก้าท่านผู้ชม
แม่น
นะครับเอาพี่น้องมาด่วนๆมากินข้าวน้ำเจ วันนี้นึ่งปลาข้าวเหนียวนะครับ
ข้าวเหนียวเด้หนึ่งฮ้อนๆเด้บ่าวเฒ่าเจ้าก็เบิ่งได้เป็นหยังนั่นน่ะเข้าบ้านตอนไหนก็หนึ่งอุ้ยเม็ด
ครับ อ่า คุณ เม็ดอันนี้แต่พี่น้องบ้านเขาจะมีเม็ด
เป็นหยัง
เม็ดดอกหญ้าคุณนะท่านผู้ชม
หลายอย่างตัว
มากินข้าวน้ำเจทาง FC ทางว่าโอ้ย เอาแต่เมนูอาหารมารอนะคนว่า
เอ้า มันก็จังซี่ตัวของกินบ้านเฮาหันกินอันอื่นก็บ่อุ่นท้องคือกินจังซี่
<laughs> เออ ครับ
คนบ้านๆหน้าบ้านๆค่ะ
อ่ะมาแล้วนะพี่น้องนะแคปหน้าจอเด้อผู้ชมเด้อนะครับจากนครพนมนะครับอันนี้งวดที่ผ่านมานะครับผม
เออ
นี่ครับของงวดที่ผ่านมานะครับเพิ่นก็เน้นคักหลักเก้า97มา79งวดก่อน95ตรงๆนะครับท่านผู้ชม เอางวดนี้นะครับ มี9มี7มี0นะครับเน้นที่หลักเก้านะเพิ่นวงให้เพิ่นสั่งวงนะครับ90เม็ดเดียวตัวเน้น นะครับ90 93 95 96นะครับหลัก7กับ71 73 75หลัก7นี่ก็จะถิ่มเด้อพี่น้องเด้อ
งามคือกันค่ะ
นะครับ หลักศูนย์นี่เพิ่นให้เป็นตัวร่องลืมขีดให้ตัวละนะครับเด่นร่อง
รอง
05 06 07นะครับเพิ่นว่าให้เน้น2หลักนี่นะครับ เอานะครับผมพุ่นนะ เบิ่งป่าเจนั่นนะขอบคุณเจลอตเตอรี่
ขอบคุณอุ้ยตักวี่แม่
<laughs>
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับแล้วก็ขอบคุณจากนครพนม
มันๆค่ะมันๆค่ะ
ค่ะ
ด้วยพี่น้องเด้อเอาครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ มันๆเฮงๆค่ะ
พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ